ป้ายนับจำนวนแบบสี่หลักนะครับ ตัวเลขขนาด หก นิ้วแสงสีแดงนะครับ ตัวป้ายขนาด สามสิบเก้า คูณ สิบเก้า เซนติเมตร หนา เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ทั้งสองระบบนะครับ ก็จะมีสวิตช์กด สาม ปุ่มที่ข้างป้ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Up Down แล้วก็ Reset นะครับผม ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น connector ต่อแบบแรงดันนะครับ รับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อ trig Up Down แล้วก็ Reset นะครับ แล้วก็ใช้ไฟเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ เราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ เมื่อเปิดเครื่องนะครับ ตัวเลขก็จะแสดงจำนวน ล่าสุดที่บันทึกไว้ก่อนดับนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อ ที่ด้านข้างป้ายจะมีสวิตช์กดสามปุ่มนะครับ จะมีสวิตช์กดสามปุ่มนะครับ ปุ่มบนเป็น up ปุ่มกลางเป็น down นะครับ ปุ่มล่างเป็น reset นะครับ เมื่อกดปุ่ม up นะครับ เมื่อกดปุ่ม up ก็จะนับขึ้นนับจำนวนขึ้นทีละหนึ่งนะครับ เมื่อกด down จำนวนก็จะลดลงทีละหนึ่งนะครับ เมื่อกด reset ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เมื่อกด down ถอยหลังไปอีกนะครับ ก็จะเป็น เก้าเก้าเก้า นะครับ กด up ขึ้นมาก็จะไปวนที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ด้านหน้าก็จะถูกดับนะครับ เมื่อลูกค้าต้องการ ตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ ลูกค้าสามารถ กดที่ reset ค้างไว้นะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นมาให้ตั้งค่าทีละหลักนะครับ เริ่มจากหลักพัน สมมติลูกค้าต้องการเริ่มที่ สองพัน นะครับ ก็ปรับกด up ให้ได้เลขสองนะครับ จากนั้นกด reset ไปนะครับ ก็ปรับที่หลักร้อยนะครับ ปรับเป็น เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ตัวนี้หลักสิบไม่ปรับ หลักหน่วยไม่ปรับนะครับ สองพันห้าร้อย จะกด up วนที่ศูนย์ได้อย่างเดียวนะครับ จากนั้นกด next ครับ ก็จะได้ เลขที่ตั้งไว้เมื่อกี้ก็จะเป็นเลขใหญ่นะจะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถกด up หรือ down ต่อได้เลยครับผม ถัดจากนั้น จะมาดูการปรับแสงสว่างนะครับ ลูกค้าก็ปิดเครื่องก่อนครับ ป้ายก็จะดับลง จากนั้น ลูกค้าก็ทำการกดที่สวิตช์ up ค้างไว้นะครับ จากนั้นกดเปิดไฟเข้าเครื่องครับ ตัวป้ายก็จะ ขึ้นมาแว็บนึงนะครับ จากนั้นก็ปล่อยปุ่มสวิตช์ up ครับผม ตัวป้ายก็จะขึ้น บี อาร์ นะครับ ปรับค่าแสงสว่างนะครับ ลูกค้าต้องการเพิ่ม เพิ่มแสงสว่างก็กดปุ่ม up ขึ้นไปนะครับ ปรับได้ถึง บี อาร์ ยี่สิบ ครับ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ ลูกค้าเลือกความสว่างได้แล้วก็ กดที่ปุ่ม Reset ครับ ถัดจากนั้นตัวป้ายก็จะปรับค่าความสว่าง ที่เราได้ตั้งล่าสุดนะครับ แสงสว่างก็จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ครับที่ข้างป้ายนะครับก็จะเป็น กล่อง กันกล่องกันน้ำนะครับ ก็เมื่อเปิดมาก็จะเป็น connector แบบหกช่องนะครับ ก็จะเรียงจากด้านบนมานะครับ ก็จะเป็น ตามนี้นะครับ เป็น common ครับ ด้านบนเป็น common บวกช่องช่องที่หนึ่ง ช่องถัดมาก็จะเป็น up down reset นะครับ ใช้ trig ด้วยไฟลบนะครับ ช่องที่ห้านะครับ ห้าหกก็จะเป็นบวกยี่สิบสี่ ดี ซี แล้วก็กาวนะครับ นี่นะครับ เราได้ต่อ แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เข้าไปที่ช่อง ห้า ช่อง หก นะครับ เครื่องก็จะทำงาน จากนั้นนะครับ ครับเมื่อเราจะ ทำการต่อแรงดันที่เข้าไปนะครับ ช่องด้านบนก็จะเป็น common บวกนะครับ เราก็ นำบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ไปต่อนะครับ แล้วก็ สามช่องนี้ก็จะเป็น trig ด้วยไฟลบนะครับ ตัวบนนะครับก็จะเป็น up นะครับ เราก็ trig ไปนะครับ ที่หน้าจอก็จะเลขก็จะเปลี่ยนนะครับ ขึ้นทีละหนึ่งนะครับ เมื่อ trig ช่องถัดไปนะครับ ก็จะเป็น down นะครับ trig แล้วปล่อยก็จะเป็น down นะครับ และอันสุดท้ายครับ ช่องที่สามก็จะเป็น reset ครับ เมื่อ trig แล้วก็จะ reset เป็นศูนย์ครับผม การใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ